ฮัลโหล สวัสดีคนดูในช่องแบมบูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ ว่างๆพอดีแบบ มีแคนแคนหนึ่งอะมาท้าหนึ่งหนึ่งกับแคน MP ก็คือแคนเรานั่นเอง ก็เดี๋ยวพี่จะมา reaction มาดู ย้อนหลังว่าน้องๆเขาจะยิงได้ไหม เขาจะสู้ได้ไหม กับแคนอื่นอะไรเงี้ย เปิดแล้วฮะ เดี๋ยวจับภาพน้องเรเซอร์นะฮะ MP เรเซอร์มาจังหวะนี้ วิ่งมาเจอคนปาดหัว ไม่ตาย วิ่งไปฮะ วิ่งไป คนเดียวจะไหวเป้าแล้วสองคนไม่มาช่วยเพื่อนละ มาฮะสอง อย่ามาเตะถือดิเซิร์ตรอจังหวะนี้ เอากระทะว่าไงกระทะฟันหัวไม่โดน ชักกี้ตามมาฮะ ตามมาติดเก็บได้หนึ่งฮะชักกี้ ตัวหนึ่งเอาอย่ามาเตะว่าไงบักจูเอาเรียบร้อยฮะ ชักกี้มาซ้อนทันฮะ เกือบไปแล้วน้องชาย เอาละฮะจังหวะนี้ MP ก็นำไป1-0เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ มาต่อในด่านต่อไป โพชินกกันเลยฮะทุกคน เดี๋ยวมาจับภาพของทางด้านของ minipower นะฮะ จับภาพของเรา MP ปาละเมาะ ชอบอ้อมฮะ อ้อมไปซ้ายมือฮะ ชอบน้องอ้อมเหรอ <laughs> เดี๋ยวคอมเมนต์ด้วยนะฮะ น้องอ้อม ถ้าน้องอ้อมมาดูอะ คอมเมนต์ด้วยนะฮะ ว่าละเมาะชอบอ้อมฮะ อย่ามาเตะชักกี้ วิ่งมาขวามือฮะ อ้อมไปยาวเลย มาฮะ ชักกี้ ยามาเตะ คู่กันนี่คือแบบเอาลงยากจริงๆ ครับ จังหวะนี้ ชักกี้กับ ยามาเตะฮะ วิ่งมาพร้อมกัน เฮ้ย เหมือนชักกี้จะเจอคนฮะ ข้างหน้ามีคนหนึ่ง บันเทิงทีนี้ มาจับภาพทางด้านน้องรามดูดิ โอเค เหมือนน้องรามจะอยู่แบบเป็นตี้นะฮะ MP ดันเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ดันมาสองคนแล้ว ติดติด ล่วงหนึ่ง น้องรามล่วงหนึ่ง ว่าไงฮะ MP ม้วนโคโน่ เข้ามา ปาละเมาะชาร์จเข้ามา เป็นไง ยังไง จะไหวไหม เอาล่วง เอา ตอนแรกๆ MP เหมือนจะได้เปรียบนะฮะ แต่สุดท้าย MP ล่วง3เหลือ1มาดูชักกี้จะทำได้ไหม 1-1 เรียบร้อย ทำได้ฮะ ชักกี้ เป็นสกอร์ของ MP นำไปแล้วฮะ 2-0 นะฮะ จังหวะนี้ ไม่ธรรมดาฮะ ชักกี้ เก็บเรียบ 2 ตาติดแบกจัดๆนะจังหวะนี้มาจับภาพทางด้านของน้องรามบ้าง โอเคฮะ น้องรามเหมือนจะแยกเล่น 3-1 เปล่า 3-1 วิ่งพร้อมกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งแยก นะฮะ จังหวะนี้ มาดูว่าตานี้น้องรามจะเอาคืน 2-1 หรือเปล่า หรือว่าจะได้ MP จะนำไป3-0เหมือนเดิมฮะจังหวะนี้เอ้าแล้วเรียบร้อยตบไก่ชิวๆล่วงฮะ MP เปิดมาแล้วลูกหนึ่ง แต่ตี้น้องหลามก็เปิดคืนเหมือนกันฮะ MP เสียไป1คนนะแล้วก็ น้องหลามมันจะเสียเปรียบมากตอนนี้เหลือ 3-2 MP ว่าไงเหลือ2คนไม่ใช่เหลือ3 3-1แล้วไหวไหมไหวไหม เอาล่วงอีกหนึ่ง ปึ๊บล่วงอีกหนึ่งมาดิ น้องหลามจะเอาคืนเปล่า โอ้โหเรียบร้อยฮะยามาเตะเก็บได้ยามาเตะเก็บ2เลยฮะเก็บ3ยิงหัวทุกตัวเฮ้ยเวอร์เกินไปเปล่า เอาละฮะจังหวะนี้ MP นำไป3-0แล้วฮะ ดูสิว่าฝั่งนั้น ตีน้องลามจะเอาคืนไหวไหมขอโทษนะด้วยนะครับภาพมันกระตุกกระตุกเพราะว่าแบบ ไม่รู้เป็นเพราะเน็ตหรือเปล่า มันภาพมันไม่ smooth เลยอะ เอาละจังหวะนี้ดันไปถึงบ้านของน้องลามฮะน้องลามมันจะแยกเล่นซองซองฮะ มาดู minipower ก็แยก 3-1 ฮะ เหมือนฝั่งนั้นจะเจอแล้วปาละเมาะว่าไงปาละเมาะดูเชิงอยู่ฮะ ภาพปาละเมาะหน่อยละกัน ดูเชิงกันอยู่วัดเชิง เอายามาเตะเก็บหนึ่งอีกแล้วหนึ่งหัวผ่านไป แล้วก็ดาวอีกหนึ่งฮะ เหมือน MP จะได้เปรียบตอนนี้ ปาละเมาะเล่นเชิง ยามาเตะเก็บอีกตัวฮะสองหัวติดติดห้อยปูนปุยมุยตึงเกินเอาปาละเมาะเก็บสองเรียบร้อยฮะ แอกหน่อยอัญญาโช ฮ่อ MP แยกเล่นขนาดนี้ยังแบบไหว เอาละตาที่ห้าด่านที่ห้ามาแล้วฮะ โอ้โหดูเหมือนน้องหลามจะเสียเปรียบมากตอนนี้ถ้าไม่รีบเก็บแต้มตอนนี้ก็ คงจะยากนะ เพราะว่าฟอร์มของ MP Mini Power มาจะจัดตอนนี้ มาถ้าจับภาพของเต้ Mini Power บ้างตอนนี้ จับภาพของปาราเมาะฮะ วิ่งไป ด้วยความมั่นใจ ให้โล่งกันไปเปล่าน้องมาดู Mini Power ฮะวิ่งไปเป็นทีมเลยฮะมาชาร์จจะชาร์จไหมหรือว่ายังไงดูเชิงกันก่อนไหมชาร์จเลยฮะเหมือนยามาเตจะนำหน้าไปปาระเบิดไปลูกหนึ่ง ปาเช็คฮะ ที่จริงห้าม ที่จริงก็เล่นได้นะฮะระเบิดเพราะว่า เฮ้ยไม่ได้ป่าวะไม่ได้ไม่ได้แบนเมื่อกี้ เฮ้ยล่วงหนึ่งฮะยามาเต เอาละจังหวะนี้5เหลืออีก1คนอ้าวน้องหลาม ไปไหนอีก1คน เอ้ยเก็บได้น้องหลามทำได้คนหนึ่งทำได้เก็บคิวได้ฮะเป็นน้องตบไก่ชิวๆฮะวันนี้จังหวะนี้ 1-1กับมินิพาวเวอร์เรียบร้อยฮะยามาเตะอีกแล้ว เข้าหัวโอ้โหยามาเตะแบกจะจัด8คิว8หัวฮะ เหมือนจะยังไม่เห็นขึ้นสังหารนะเข้าหัวรัวๆตึงเกินปุยมุย MP minipower เอาละฮะจับภาพยามาเตะบ้างตอนนี้ เหมือนตี้นี้เป็นตี้ที่แบบอายุน้อยมากๆนะฮะเป็นรุ่นประมาณ10 11 12 13 ปีประมาณนี้ครับทุกคน ฝั่งนั้นก็เหมือนกันได้มาท้าแคนเราไงและแคนเราก็จัดให้ฮะจังหวะนี้จับภาพน้องรามบ้าง วิ่งมาอ้อมโรงงานไปที่เรียบร้อยแล้วฮะตามกันมาติดๆว่าไงจังหวะนี้จะแก้เกมได้ไหม5-0แล้วนะเอมินิพาวเวอร์นำไปแล้ว5-0น้องหลามตั้งไอ้วอลกันหลังฮะ เก็บไอ้ดอกข้างหน้าแล้วมาฮะมินิพาวเวอร์มาแล้วข้างหน้าคนหนึ่งกำระเบิดรอเลยฮะที่จริงเล่นระเบิดได้นะเพราะว่าพี่สั่งไอ้บอลจำกัดคนละ3ลูกแล้วก็ระเบิดคนละ2ลูกนะก็เล่นได้นะฮะ จังหวะนี้มินิพาวเวอร์ชาร์จฮะ2คนคนหนึ่งล่วง เรียบร้อยน้องรามเสียเปรียบฮะเหลือ2คน ฝั่งนั้นเหลือ3คนฮะจะฉุบกันได้ไหมน้องรามฉุบกันได้ไหมมินิพาวเวอร์ฉุบกันได้ไหมเหมือนจะฉุบไม่ได้ฮะต้องปล่อยตายไปแล้วฮะเหลือ3-1ว่าไงฮะน้องรามจะเอาคืนไปไหมเรียบร้อย เลเซอร์เก็บไป3อ๋อ นำไปแล้ว6-0ฮะ มินิพาวเวอร์ โหดเกินไปไหมน้อง เกินปุยมุ้ย ไม่นึกว่าจะโหดขนาดนี้ ไม่เหลือให้น้องรามเก็บแต้มสักแต้มหนึ่งเลยฮะทุกคนเก็บไป 7-0ไหมจังหวะนี้หรือว่า น้องรามจะแก้เกมตานี้ไหมออนให้ถึง 6-0 แล้วก็จะแก้เกมไหมมีป่ะแบบนี้หรือว่า จะแพ้เลย 7-0 ไม่นะ น้องรามเอาจริงบ้างน้อง มินิพาวเวอร์ฮะจะภาพยามาเตะเข้าไปจะดันไหม มันจะดันฮะล่วง2ฮะ ร้อยปาราเมาะดาวเหมือนกันฮะ โดนเก็บจาก IQ แล้วก็เรเซอร์เก็บไปอีกหนึ่งฮะดาว2ดาว3เรียบร้อยเหลือ1ยามาเตะกำระเบิดเช็คไปลูกหนึ่ง โดดลงมาพลาดฮะไม่ถึงเรียบร้อยหมดเต้มินิพาวเวอร์ทำได้ฮะ7-0เฮ้ย เกินปุยมุย ตึงเกินน้อง ละเมาะแบกฮะกี่ kill 8 kill ทำ damage ไปทั้งหมด 2,712 damage แต่ส่วนที่เหลือก็กี่ kill มาดู เรเซอร์ 4 kill ก็ชักกี้ปาราเมาะยามาเตะ8 kill เท่ากันแต่ damage ก็ใกล้ๆเคียงกันฮะ รวมๆก็ 2,000 กว่า damage นะครับ ช่วยกันเยอะมาก เดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะมีรอบแก้ตัวนะฮะ ติดตามไปเลยฮะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันฮะ bye ฟิว